สวัสดีครับอยู่กับรายการ Morganar ครับเราก็อยู่กับเกม Devil May Cry Mission สาม หรือ Part สามนะครับ ด่าน Bloodline นะครับ ก็ อัปเกรดก่อน อันนี้อันนึง แล้วก็ อันนี้อันนึง ส่วนโอซิริส เดี๋ยวค่อยอัพ นะครับ เริ่มเลย
You remember this place?
แกจำที่นี่ได้ไหม
I remember coming here.
ใช่ ฉันจำได้ฉันเคยมา
My mother used to bring us here.
Tell me everything.
บอกทุกอย่าง
Some things have always been. There have always been angels. There have always been demons. And they've always been at war. Nine millennia ago, one demon rose through the ranks to take power over the dark hordes.
อืม
The strongest, the cruelest, Mundus.
มันดัสเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้นะครับ
But Mundus did not rise alone. At his right hand was his most trusted lieutenant, his blood brother.
Sparta.
But Sparta betrayed him.
อืม
He fell in love with an angel, Eva.
สปาร์ด้าหักหลังมันนะ ครับ
A secret union between angel and demon was inconceivable. But it happened. And with it came new life. Twin boys. You and I. A hybrid of the warring angel and demon races. When Mundus learned of Sparta's betrayal, his fury knew no limit. He hunted the lovers down. Eva was murdered by his own hand. And for Sparta, he demanded a more brutal fate. Endless punishment and pain. But even as Eva was destroyed and Sparta was imprisoned for eternity, each knew that the seed for their revenge had already been sown. Because according to legend, the only beings that can slay a demon king are Nephilim, a hybrid of angel and demon. Those hybrids now exist, you and I.
คือคนที่จะกำจัดไอ้ปีศาจคนที่เก่งที่สุดได้คือต้องเป็นพวกพวกไฮบริดระหว่างเทพกับปีศาจนะครับ
Mundus believed that only one child was born. But there were two Nephilim, and each had been hidden well. Sparta armed his sons. The Rebellion for Dante. The Yamato for Virgil.
ดาบของเวอร์จิลชื่อยามาโตะของดันเต้ชื่อเรเบลเลียนนะครับ
So, Mundus killed our mom and imprisoned our dad.
Yes.
And we're the offspring of angels and demons.
Demon father, mm. angel mother. We are Nephilim. The only ones that can slay the Demon King.
คนที่สามารถฆ่า
Good.
เทพปีศาจไอไอไอปีศาจขั้นสูงสุดได้ ยังไงล่ะ
Spotter. Fucking demon collaborators. You're being dragged into limbo. I'll find Kat. She'll get you out. Stand firm.
แล้วทำไมเราถึงเป็นคนเดียวที่เข้าในลิมโบแล้วทำไมไอ้เวอร์จิลไม่เข้าไปวะ จับพิมพ์กักขังมันอยู่ที่นี่นะครับฆ่ามัน ก็มาโอเคครับ งั้นก็กระชากโล่แล้วก็ใช้ โอ้ Style Rank System อ๋อ โอเค เฮ้ยหลบ ฟาด ลงมา เข้ามา ฟาด ลงมา อืม เลื่อย Ravager Ravager ลบ ทำไมมัน ทำไมไอ้ท่าบิลเลียสแต็ปไม่เต็ด
Dante, the gateway's ready.
ดันเต้เกตเวย์อยู่ ไม่เข้าใจ ดู move list แบบ อ้าว ก็อัพนั่นเราไม่ใช่เหรอ งงว่ะ โอ้ช่างมันเถอะ แต่ท่านี้ติดแต่ไอ้ท่าบ้านนี้แม่งไม่ติด
Over here.
ยังไม่ไปเลยทำลายของก่อน ข้างบนมีประตูนะแต่เราเข้าไปไม่ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ <coughs> ไม่โดนเลย ลอโซอยู่ข้างบนแต่เราก็เข้าไปเอาไม่ได้อยู่ดี ตรงนู้นเราก็ยังออกไม่ได้นะครับ แต่ประตูเนี่ยเข้าได้ นี่นะ มา อัปเกรด Rebellion Trillion Stab แล้วก็ โรเลตท่าอะไรวะ อ๋อ ไม่เอาอะ อัพออซิลิสมั่ง อืม ไม่เอาใช้ไม่เป็น อืม อันนี้แหละ นี่แหละ เจ๋ง ท่าของเทพเรายังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็เลย พีท โอ้ช่างมันเถอะ เอ้ย กุญแจ อืม ถังขยะก็ยิงไม่โดนดันเต้ เยี่ยมเลย ว้าว
I'll have to find another way.
ข้ามมาได้ไหม โอเค เดี๋ยวฉันจะหาทางอีกอีกทางแล้วกัน แมงมุม เฮ้ยนั่นมัน ดาว จะทำอะไรวะ อ๋อโอเค ใช้เพิ่มเลือด เดี๋ยว ไออาวุธเทพถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้ก็ไม่ต้องอัพมันก็ได้ครับ ลงไปมองแน่ๆเลย เยี่ยมเลย ของของอาวุธเทพมันตบได้หลายตัวนะครับ แล้วแล้วก็ดูท่าจะรัวมากๆด้วย ลบ ได้ เยี่ยม เข้ามาใกล้กว่านี้สิ ย่า มีอะไรไหม ไม่มีไปต่อ เฮ้ยย่า ลบ ย่า เรียบร้อย แมงมุม หนึ่งสองสาม สี่
Another blue rose.
กุหลาบสีฟ้าอีกอันนึง เยี่ยม ลวง ได้หมดครับ โลอีกอีกแล้ว ต่อ กุหลาบไฟอีกอันหนึ่งจะทำอะไร ไม่รู้นะครับ ไปดูกัน ตอนนู้นเข้าไปยังไงวะ เอ้า ตรงนี้ก็ขึ้นได้ ไปซะนู่นเลย เยี่ยมถึงแล้ว
You know my name.
อ่าก็มันก็พูดเรื่องเก่าๆนะครับ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ที่ไอ้โลกที่เราฝึกอาวุธเทพกับปีศาจไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับ อืม Angel Boost คืออย่างนี้ใช่ไหม โอเค รู้แล้ว ต่อไปจะอัพอะไร เฮ้ยลุง คือมันยังไปได้ไม่ไม่ไม่ไกลนะครับ ก็ต้องอัปเกรดไปก่อน อืม ก็เป็นการบูสต์มันนะครับ คือถ้ากด คิว ค้างไว้มันจะบูสต์ได้ไกลขึ้นนะครับ แต่ผมว่ามันก็เท่าเดิมอ่ะ ฮ่า มันเชนได้ตั้งหลายอย่างครับเกมนี้ไม่ต้องห่วง เฮ้ยเกือบ เกือ บตกตาย
Getting the hang of this.
อุ้ยเกือบตาย มือมันต้องไวนะครับในการเปลี่ยนของกลางอากาศ เพราะไม่งั้นล่วง นี่ ฟาดเราก็ได้วะ มีอะไรซ่อนอยู่ที่นี่เนี่ย
Please give me a chance to show you.
หืม พาทอส
Flying rats.
ไอพวกบินได้ จบ นี่ก่อนละกันนะไอ้ ผิดทางไอ้ สวย ช่างมันเถอะ อืม ผมเน้นอาวุธที่เร็วนะครับ ความแรงผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ประมาณว่ามันกำลังชาร์จอะไรอยู่แล้วก็ โอ้ อย่า อีกแล้ว เด้งเด้งไปเด้งมาเออ โดนอีกแล้ว เยี่ยม
Cat, on my way.
แคทฉันกำลังจะไปแล้ว เฮ้ย ตรงนี้ก็ถึงนี่หว่า รู้แล้วไปยังไงดี เยี่ยม อันนั้นไม่ต้องไปหรอกขี้เกียจ
Silver Sachs Tower, the world's most powerful investment bank. And who runs it? C E O Kyle Ryder, a human vessel, the physical manifestation of Mundus, the Demon King.
ไอ้นั่นเป็นมันดัสนะครับ
Through death, he controls everything. To Mundus, the world is a factory farm for human souls, and he likes to keep his animals monitored and docile. The monitoring is done by the Raptor News Corporation, a global network of C C T V cameras, satellites, and spies. The way he keeps us docile is uh, a little more insidious.
อืม
What is it?
It's in your hand. Planet Earth's most popular soft drink, Virility. The demons have spiked it.
<laughs>
Ah, it's okay.
ขายทิ้งเลย
It has no effect on us, only humans.
มันไม่ผลสำหรับพวกเรา
It's lobotomy in a can.
มีผลเฉพาะกับพวกมนุษย์ธรรมดานะครับ
So what's the plan?
That's the Hellgate, a conduit from which Mundus draws his power. While he's connected to the Hellgate, he's immortal. If we get him away from the Hellgate,
ถ้าเกิดเขาติด ถ้าเขาต่ออยู่กับ ไอ้ประตู
the swords will do the rest.
นรกเขาเป็นอมตะนะ ครับ
So how do we do that?
We get his attention. Mundus is petty. He's impulsive. If we hit him where it hurts, let his anger rule him, I believe we can draw him out.
Okay, so to kill Mundus, we need to drag him away from the Hellgate. We do that by pissing him off.
Roughly speaking, yes.
And we piss him off by taking out the Raptor News Network and Varilla.
อืม
That's it.
Which one do you want to do first?
ก็สำหรับ part สามก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ